กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่บ้านดงกึมเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามีคนแนะนำมาเนาะว่ามีครอบครัวนี่แหละพี่น้องเพิ่นอาศัยกันอยู่หลายคนหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็บ่าวจิตก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นอาศัยกันอยู่จักคนแล้วก็อยู่จังใดนะพี่น้องแล้วก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแนะนำมาเนาะบ่าวจิตก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดพี่น้องแต่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้านี่ก็จะเป็นเฮือนสงสัยเป็นเฮือนเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่พี่ก็เนาะก็เครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นก็ก็มีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลายพอสมควรเนาะเจ้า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 ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอืมเจ้าเจ้าอ่าสบายดีสบายดีสบายดีอ่าอ๋อน้องดาแม่นบ่นี่ลูกลูกหลานในเฮือนนี่บ่เจ้าสบายดีน้องดาสบายดี
สบายดีเพิ่นแหละ
อืม <laughs> เอ้ามานั่งนี่บ่มานั่งนำมันโอเค <laughs> เจ้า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 อ๋อก็เป็นจังไดอยู่จังไดอยู่กันจักคนเนาะ
อยู่กันสิบคน
สิบคนเดี๋ยวไปทางไหนได้เนาะ
อยู่เทิงเรือนแหล้วเพิ่นอยู่อยู่อยู่
อ๋ออยู่ทางเฮือนบ่
แม่
อืมเจ้าเจ้าก็ขออนุญาตถามเนาะก็แม่ชื่อว่าได้ไดเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ แม่ชื่อแต่
แม่แต่บ่
แม่นแหละ
อืมอันนี้ก็อันเจ้าเป็นลูกบ่
อืม
อ๋อลูกสาวก็อายุเท่าไหร่ได้เนาะ
อายุเท่า
สิบหก
สิบหกปี
สิบหกปีบ่อืมเดือนข่อยปีหนึ่ง <laughs> เจ้าเจ้าก็เป็นจังไดคือได้มาอยู่แบบนี้เห็นนะก็
โอ้ยก็
อย่าคอมันเลย
บ่มีนี่แหละทุกข์ยากนี่แหละลูกเอ้ยก็อยู่ในนี่แหละ
เออ อ๋อ เจ้าเจ้าอ่ะน้องดานั่งจับเจือน้องดานั่งจับเจือ
โอ้ยแล่เอ้ยหอย
เออ อ่ะนั่งจับเจือแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนนั่งจับเจืออืมกินขนมบ่อยากกินขนมบ่นี่ฮะ
อืม
<laughs> ก็โดนๆบ่โดนๆกินเทื่อนึงบ่เดี๋ยวนี้ไดคือนั่นแหละอืม <laughs> อันนี้จะเป็นเพื่อนของเจ้านี่บ่แม่
แม่น เป็นเรือนของแม่และลูกหาเงินมาได้ส่ำนี้ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้
อื ม อื
ก็อยู่ไปในนี้แหละ
ม เจ้าเจ้าเจ้า
ลูกหาเงินได้บ่หลายก็มาเฮ็ดกุกกระตูบกระท่อมอยู่ส่ำนี้นะ
เจ้าเจ้าเจ้า อ๋อก็แม่มีลูกจักคนได้แม่
ทุกข์ยาก ลูกแม่สิบคน
สิบคนบ่
แม่น
เจ้าเจ้า
อันนี้อั่นเขาเจ้าก็ไปเอาลูกเอาผัวแหน่ผู้อยู่พู้นอยู่ไชยะ เขาอยู่ครอบไผครัวมันนะสองคนอยู่พู้น
อ๋อ อ๋อเจ้าเจ้าเอ้าหากสิบ่ได้ยินน่ะลืมบ่จิกะเนาะลืมมันเอาไม้ให้ <laughs> เจ้าเจ้าเอาแม่นิบใส่คอเสือเด้อเจ้าเจ้าโอเคลืมเนาะพ่อพี่น้องเนาะยันว่ามันไกลหั้นนะเจ้าก็ขออนุญาตถามเนาะก็อันทางอันผัวผัวได้ใช่ไหม
ผัวแม่หั้นตะเสียแล้ว
เพิ่นเสียบ่
แม่น
อืม
บ่มีผัว ผัวเสียได้สามปีแล้วเด้
อ๋อ
ย้ายมาอยู่นี่ก็สามปี
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่กี้อยู่นำผัวเมืองชล บัดนี้ผัวเสียแล้วก็มาอยู่กลับคืนมาอยู่บ้านแม่ดงกึมบัดนี้
อืม อ๋อก็แม่บ้านบ้านเกิดนี่เนาะ
แม่น
อืมอืม จ้ะโอเคเจ้าก็เป็นลูกของเพิ่นเนาะก็เป็นก็เป็นอะไรก็ มีลูกอันนี้อันนี้คือลูก
ลูก
อ๋อ คือลูกของเจ้าเองเนาะ เจ้าก็พ่อเพิ่นได้จ้ะ
โหบ่มีปะแล้ว
ปะกันบ่
ปะกันแหละ
อ๋อ
เป็นแม่ฮ้าง
แน่เนาะน้องดา <laughs> กินขนมเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ย
เป็นแม่ฮ้างเลี้ยงลูกผู้เดียว
อื ม
อยู่กับเอื้อยกับน้องนำแม่นี่แหละ
จ้ะ อ๋อก็ข้าวน้ำ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วใช่ไหม
ข้าวน้ำซำปาก็บ่มีแล้วเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาน้อย แบบว่านาเพิ่นก็แบ่งให้เจ็ดไร่
อ๋อ
ก็ได้ข้าวเก้าสอบเบิดแล้วเด้
เดี๋ยวเขาก็สอบบ่
แม่นแหละ บ่มีปุ๋ยใส่แล้วได้น้อย
อืม
ปีนี้
เจ้าเจ้าเจ้า ก็แม่อยู่แบบนี้เนาะอ๋ออันนั้นก็เอ้าลูกบ่แม่นั่นก็แม่
แม่น
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อเจ้าสบายดีอ๋อไปๆมานั่งอบรมกันนี่เนาะอ๋อก็หลายคนพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
หลายแหละสิบคนอยู่นำกันนี่
อื ม เจ้าเจ้าเจ้า
ทั้งลูกทั้งหลาน
อืมสักความนี่มีหมองอื่นดู
หลานก็สามบัดนี้
โอ
ลูก
้ ก็ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮานี่ก็มีก็มีอึดอยู่บ่มีแบบว่ามีขาดแคลนอยู่บ่
อึดแหละ ขาด ขาดเคินและหา
แบบหาตลอดหั้นนะ
หาตลอดบ่
ตลอดนี่ เบิด
เพราะว่าแรงบัวพุ่นเอาหาตลอด
อ๋อได้หาแบบสมมุติว่าข้าวเบิดนี่ฮะเฮาสิเฮ็ดแนวใดนี่
หาขี้ชี้ขายสิ
หาขี้ซี่ขายแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ฮอดยามเพิ่นเปิดตัดอ้อยก็ไปรับจ้างตัดอ้อยแล้วก็ได้เงินมาก็ซื้อข้าวกิน
โอ้ อ้าว <laughs> น้องดา
ยามคุจิหล่อจิหล่อขายสินะ
อ๋อ อ๋อ
ซื้อกินตลอด อันนี้ก็ยามนี่ก็นี่แหละฮอดแต่เดือนสิบสองนี่ก็เบิดเลยเด้ข้าวนี่
อ๋อก็คือ
ซ้ำเลยเด้ ซ้ำเบิดเลย
ก็คือบ่กุ้มเนาะอื
แม่นบ่กุ้มแหละ
ม
มาพี่
ก็หาคุมื้อเนาะนี่เนาะ
ขาดขาดเขินเขินหาคุมื้อ มีแต่มื้อนี้แหละบ่ได้ไปหาแบบว่า
อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
ว่าให้หยุดนั่นอยู่แล้วรอท่านะ
อ๋อ
รอท่า
อ๋อ
เออนี่โย
พวกลูกสิมา
อ๋อหยุดก่อนเนาะอืม <laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
หยุดก่อนไปหามื้อนี้
ทางนี้ไปเด้อ
เพิ่นก็หลายคนพอสมควรแต่ที่อยู่อยู่นำเดี๋ยวนี้อยู่จักคนอยู่นำเดี๋ยวนี้เนาะ
อยู่นำเดี๋ยวนี้ก็
เจ็ดแปดคนตลอดลูกกับหลานนี่ก็
อยู่นี่อะ
สามคน
หลานก็สามเลยเดะ
อ๋อ
รวมเบิดนี่เป็นสิบคนน่ะทั้งหลานทั้ง
ที่อยู่อยู่นำกันตอนนี้นะอ๋อ
แม่น อยู่นำกันในเรือนนี่กินข้าวทุกมื้อนี่ก็มีสิบคนแหละทั้งหลานทั้งลูกนี่
เออจ้าจ้าเอาน้องอย่านั่งเจ็บๆน้องละ
เพ่งเอ้ย
อืม อย่าขี้ดื้อน้องดาอย่าขี้ดื้อ อืม เนาะพ่อพี่น้องเนาะอืม แล้วก็นั่งอยู่น้อง <laughs> นั่งเจ็บๆเด้อน้องดาเด้อ <laughs> อื
นั่งดีๆดีกว่านั่งกับหมู่นี่ก็ได้ ไปนั่งทางหลังไป
ม จ้าจ้าจ้า
ทางหลัง ไปนั่งทางหลังไปฉันเจ้าดื้อ
เพิ่นก็เด็กน้อยหลายเนาะพี่น้องเนาะก็อยากกัน
แม่นแหละดื้อผู้ดีว่า
อัน วนๆแบบว่าอันนั้นแน่พี่น้องเอ้ยก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะก็ต้องด่าบ่ต้องไว้ดังมาเด้อบ่ต้องไว้หน้าบ่ต้องไว้ดังมาเนาะ
ปิดหน้ามานั่งกะ
กินหน้าเพิ่นติ
เจ้าก็พากันไปดิ้นกันไปเดี๋ยวอันไปพากันไปดิ้นกันไป
พาน้องไปลินไป
อืม
ไปดินก็สบายไป
เจ้าเจ้าเจ้า
พาน้อง
ไปเล่น
อืม
ไปก่อน
ก่อนเพิ่นอันนั้นบ่เข้าใจแล้วไป
อืม
อุ้มไป
เจ้าเจ้าพาพาพากันไปดิ้นเด้อ
ถาม ใจได้ไหม
อุ้มไปลินผู้ไป เออไปลินผู้
อืม
ไปลงภูไป
อืมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เด็กน้อยหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย
หลายแหน
อื่
จังว่าทุกข์ยากในบ่กุมกินอิหยังก็ได้
ม โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เฮือนอยู่ก็บ่มี
ก็เป็นจังได๋เฮือนชานอยู่แบบนี้ก็เฮ็ดมาจักปีได้เฮือนเฮือนเนาะ
เฮ็ดก็สามปีแล้วเด้
อันนี้อ๋อจะแม่แม่จะอยู่หลังนี้บ่
แม่น แม่น
อ๋อ เจ้าเจ้าเด้อ
ตัวนี้หั้นผู้นี้กับลูก
อ๋อเจ้ากับลูกบ่
ผู้บ่มีผัวนี่ แม่น
อ๋อสิอยู่นี้นี่เนาะ อืมก็เป็นจังได๋ก็เวลาฝนตกฝนดินนี่แสมันบ่ได้เปียกบ่จ้ะบ่เปียก
เปียกแล้ว
เปียกบ่
เปียก
อ๋อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อันนี้คืออันเฮ็ดแตะลนแหละเนี่ย
ดนแหละ
ต้นแล้ว
เพราะอืม
มุ้งก็เอาใบอ้อยและมุ้งน่ะบ่มีหญ้า
บ่
ไปตัดอ้อยแล้วก็มัดอ้อยใบอ้อยมา
ไปรับ ไปตัดอ้อยแล้วก็เอาใบอ้อยมาใบ
อ้าวบ่แม่นหญ้าบ่ซะเนี่ย
บ่
บ่แม่นใบอ้อย
โอ้ใบอ้อยติ
ใบอ้อยได้นี่น่ะ
เจ้า
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะคิดว่า หญ้าพี่น้อง่
บ ใบอ้อยนะ
อ๋อใบอ้อยก็เฮ็ดได้นี่เนาะ
แม่น
อืม
เอาใบอ้อยมามุงพอได้อยู่ มันบ่เบิดก็ได้เฮือนใหญ่ก็เลย
อื
ปลูกตัวนี้
ม
อยู่กับลูกพุ่น
เจ้าเจ้า
เฮือนหลังนี้
อันอยู่เฮือนหลังนี้น่ะนอนนี่แปดคนแล้วติอ๋อ
แม่น
พ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ละอยู่กันหลายคนพอสมควรพี่น้องเอ้ย ก็เฮือนหลังนี้ก็จากที่บ่จิตเบิ่งก็อยากสิเซๆลงแหน่เนาะ
แม่น
แต่ก็เดี๋ยวบ่จิตสิอัน อันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทีหลังเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อืม จากมื้อนี้ก็กินข้าวได้มื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
บ่ ก็กินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่
แม่น
โอ้เนาะ ก็อยู่กัน หลายคนพอสมควรพี่น้องเพิ่นก็ได้ก็หนักๆสุดในครอบครัวนี่มีหยังแหน่แบบนี้
หนักสุดก็เรื่องข้าวกินนี่กับเรือนอยู่นี่แหละ
โอ้
อันที่สามมาก็เครื่องใช้
เครื่องใช้ภายในเรือน เป็นผ้าห่มผ้าแพร
ผ้าห่ม
คือผ้าห่มประเภทนี้บ่มีบ่
แพนั่นแหละ
อืม
มีก็บ่คู่กัน
มีอยู่แต่มันบ่คู่กัน
บ่คู่กันบ่
ก็บ่หลายมีก็ได้
อื ม
ตู้บ่คู่กันแหละมีก็ดี
ใช่ๆก็ประมาณจักผืนเด้อนี่สมมุติว่าบ่คู่กันน่ะนะ อืม อืมอ่าน้องหลานนั่งจับเจือเด้ออืมๆเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้นั้นก็ย่านไม้เด้อพี่น้องเอ้ยนั่นก็ <laughs> เด็กน้อยเนาะก็เด็กน้อยก็หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย
ถ้าน้องเพิ่นลิน เพิ่นอันนี้นี่นะ
อืม
สองสามผืนนี่แหละ
อ๋อประมาณนั้นบ่ผ้าห่มเนาะผ้าห่มประมาณสองสามผืน เพิ่นก็ลำบากพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย
มันจับไปเสือลงชีวิต
เจ้าก็โอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะจากเพิ่นว่าก็ เรื่องหนักๆของเพิ่นก็คือสิเป็นนะนับเข้ายับเข้ามากันเนาะโอเค หนักๆของเพิ่นในครอบครัวก็คือสิเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
แม่น
ที่เฮาทุกข์ยากแบบว่า ขาดๆเขินๆว่าแล้วก็บ่พออยู่พอกินเนาะ
แม่นเลย หาเช้ากินค่ำว่าซั่นเสีย
อืม
หาซุมื้อ
หาซุมื้อบ่
ขาดบ่ได้ ให้ขาดแล้วก็แม่นขาดกินโลดแหละ
เจ้าก็คือตอนนี้เนาะคือตอนนี้นี่ เฮาหาหยังแหน่ตอนนี้หาแบบ
ตอนนี้ก็หาขี้ซี่ขาย
หาขี้ซี่บ่
แม่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็หาขี้ซี่ขาย
อ๋อ
มื้อวานนี้ไปมื้อนี้บ่ได้ไปอยู่รอท่าพวกลูกนี่แหละ
อ๋อเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น หาขายได้เงินก็ได้อันจุบห้าโลก็ซื้อห้าโลนะเงินน่ะจุบสิบโลก็ซื้อสิบโลเฮาขายขี้ซี่ได้นะ
เจ้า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 
แค่นั้นแหละลูก แม่
ก็อ๋อ
เฮ็ดแนวนั้นแหละเฮ็ดแนวใดซั้น
เจ้าเจ้า
มันบ่มีนี่ หา หาท่ายามตัดอ้อยจักหน่อยเพิ่นเปิดตัดอ้อยก็ไปรับจ้างตัดอ้อยบัดนี้น่ะ
เปิดตัดอ้อยเนาะอืมเจ้าเจ้าก็ไปบ่
ซื้อข้าวกิน
เจ้าก็เป็นน้องของผู้นี้บ่
ไปเจ้า เจ้า
แม่น
อ๋อก็ชื่อนี่ใดเนาะ
ลาน้อย
หน้าน้อยบ่
เจ้า
ก็อายุจักปีได้เนาะ
ซาสี่
ยี่สิบสี่บ่อ๋อเนาะพ่อพี่น้อง
เจ้า
<laughs> ก็นอนก็นอนอยู่เฮือนนั่นดังใหญ่นี่เนาะ
เจ้า
อ๋อเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็สินอนอยู่นี่เนาะเจ้าเจ้าเจ้า ก็โอเคแล้วซะเนาะเดี๋ยวอันลูกสิเอาเงินให้เด้อก็เอาเงินให้ไว้ซื้อ ข้าวกินนี่เนาะก็ตอนนี้ ก็พอมีอยู่ติเรื่องข้าวนั่นติ
มีพอได้มาตอนนี้น่ะมากินตอนแลงนี่มีแล้ว
อ๋อก็พอ เจ้าเจ้าก็ให้ใช้จ่ายแก้ไข ในครอบครัวเนาะเด็กน้อยเนาะก็จะเป็นเงินก็เป็นเงินบ่หลายดอกแต่ก็อยากให้หั้นนะ
จ้าจ้า จ้า
<laughs> อ่าจังไดก็เป็นเงินจำนวนห้าสิบพันเนาะก็ไว้ให้เจ้าใช้จ่ายในครอบครัวนี่แหละก็ชื่อ
สาธุให้บุญค้ำบุญสู้ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เจ้าเจ้าอืม <laughs> สาธุเนาะ
ที่มาอุดหนุน
<laughs>
บ่ให้ช่วยจักเทื่อ
เจ้าเจ้าเจ้า
บุญค้ำบุญสู้หลายๆ
เจ้า
แม่ก็ดีใจอันลูกที่มาช่วยเหลือนี่ก็ดี ภาคภูมิใจที่สุดลูกมาเห็นแบบนี้นะ
อืม
สภาพแบบนี้แม่ก็ดีใจนะ ดีใจนำ
เจ้าเจ้าเจ้าอืม เอาพอพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ <laughs> ลำบากพอสมควรอยู่เนาะ ก็
แม่น ลำบากนำข้าวกินนี่แหละโตลำบากแฮง ตัวที่สองก็คือบ่อนอยู่เรือนอยู่นี่แหละ
อ๋อ บ่อนอยู่อาศัยบ่ได้ก็เนาะ
แม่น ขาดเขิน
เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคได้อซะเนาะเดี๋ยวตอนนี้เนาะลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็สิได้ขออนุญาตถ่ายเฮือนเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ได้เนาะ เจ้าเจ้าเจ้าแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวสิขออนุญาตถ่ายเฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนี่ก็จะเป็นถ่ายเฮือนหลังใหญ่ก่อนเนาะ เจ้าเจ้าก็โอเคเด้อพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ถ่ายเฮือนหลังนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นอยู่นำกันแปดคนพี่น้องเอ้ยอยู่พี่นะ เจ้าเจ้าเจ้าอ๋อต้องอยู่กันแบบนี้นี่อืมเจ้าสบายดีสบายดี เอานี่ก็เป็นไปได้เป็นกันเลย
อ๋อ เป็นลูกเพิ่น
ลูกชายบ่
แม่น
อ๋อลูกชายเนาะพี่น้องเนาะก็หลายคนพี่น้องเลยก็เลยบ่ได้เอามานั่งอยู่หั่นเนาะมันก็ โอ้ก็นอนอยู่นี่เนาะผู้ผู้นี้ได้สายจ้ะเจ้าสบายดี
อ่าสวัสดี
เป็นได้เป็นได้ครับอันนี่เนาะ
เป็นลูกชาย
ลูกชายคือกันบ่
โดย
อ๋อเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็อยู่นอนอยู่นี่บ่
โดยแม่น
แม่น
นอนอยู่นี่เหมือนกันเบิดบ่ อ๋อเนาะพี่น้อง นอนอยู่นี่แปดคนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็สิอยู่นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เลยบ่ได้ไปทำงานไส
อ๋อแต่เก่าแต่เก่าเจ้าก็ เฮ็ดเวียกนำบ้านนี่บ่เดี๋ยวนี้ไดเคยเคย
พอไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์ไปอยู่บริษัทนะรปภนะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เพิ่นอ่าโควิดเด้เพิ่นหยุด
เจ้าเจ้าเจ้า
โดนแล้วได้สองปีแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าอายุเท่าไหร่ได้เนาะ
ตอนนี้บ่
เจ้า
ยี่สิบสองปี
เจ้าสองปีบ่โอ้ยังรุ่นเนาะรุ่นน้องว่าได้ก็น้องข่อยเองเนาะเจ้าอายุเท่าไหร่เนาะ
ซาว
สามปีบ่โอเคมีแต่น้องๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จิตใหญ่กว่าหมู่ทางนี้ <laughs> เจ้าก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้ เพื่อนชานั่นแป้นของเพิ่นก็อยู่กันหลายคนก็เซไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องฮู้นี่เนาะการหาเงินหาคำเฮาก็ ช่วงโควิดเฮาแบบนี้ก็จักสิหาเงินแนวใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ มีแต่ถ้ารับจ้างตัดอ้อยหาขี้ซี่ คันสิซื้อ ไม้มาเฮ็ดเฮือนซ่านก็คือสิหายากเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า เด็กน้อยหลายคนในเฮือนเพิ่นหลายเพิ่นก็ใช้ใจการใช้จ่ายในครอบครัวของเพิ่นก็อยากหลายแน่เนาะก็เซแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ จ้าจ้าอืมก็สิพานี่พี่น้อง ก็จะเป็นฝาเนาะ เดี๋ยวบ่จิตสิไปถ่าย เฮือนของอัน เอื้อยเพิ่นอยู่เนาะเอื้อยเพิ่นอยู่กับลูกสองคนนั่นน่ะพี่น้อง ก็จะเป็นหลังนั่นเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็แยกย้ายกันอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายคนเนาะนอนนำกันบ่ไหวนะพี่น้อง จ้ะจ้ะ อืม ก็สิอยู่แบบนี้ติเอ้ยติ
อืมอยู่นี่แหละ
อ๋อ เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็เอาใบอ้อยเนาะนี่เนาะ อืม จ้าจ้าจ้าพาฝนตกมากก็หัวได้เนาะเอ้ยเนาะ <laughs> อืมจ้าเพิ่นก็มีรถจักรคันหนึ่งเนาะแม่นบ่รถจักรในเฮือนเองนี่บ่นี่
แม่นแล้วมันเพแล้ว
เออใช้ได้อยู่บ่ยังใช้บ่ใช้โอ
ใช้บ่ได้แล้วคันบ่แปลงมัน
้
มีเงินแปลง
แปลงมัน
โอ้
แพงก็สามแสน
มีรถจักร อ๋อมีรถจักรเก่าคันหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ได้ ก็ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่เนาะจ้าจ้าอ๋ออันนี้ก็จังไดนี่ อันนี้ว่ามะขามบ่นี่นะ
เฮ็ดมะขามดอง
เฮ็ดมะขามดองเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดได้เฮ็ดขายบ่เฮ็ดกินนี่ติ
บ่เฮ็ดกิน
โอ้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็อันนี้บ่ขี้สิหาหามื้อนี้บ่นี่นะแต่เก่าก็ได้หลายบ่ได้หลายกว่านี้ดอกติ
แม่นแหละแม่ออกมาหา ได้หลายแต่เก่าไปผู้คนเด้อันนี้แม่ไปนาซื่อๆไปอั่นนั่นน่ะ
โอ้จ้าจ้าจ้าอะจ้า
ไปเอามะขามนี่แหละ
จ้าจ้าก็สิขออนุญาตอบรมหน่อยหนึงเนาะจ้าจ้าอึบเฮ้ยจ้าเอาไหมอะเอาไหม <laughs> เจ้าก็อันดินนี่ก็เป็นดินของเจ้าเองบ่แม่นดินนี่
แม่น
อ๋อ
เป็นดินเองเพิ่นแบบว่าเพิ่นปั้นให้แล้วแล้วมีมีใบตาดินแล้ว
แต่ยังบ่ทันได้ไปสำมะโนครัว ใบตาดินนะยังบ่ได้เอาเงิน
ใบตะดินยังบ่มี
ใบตาดินหั้นเพิ่นออกให้แล้วแต่ว่าแม่น่ะบ่มีเงินเสียเอา
ไปเสียเอา สามแสนซาว
สามแสนซาวบัดนี้เพิ่นให้เสียเอาหั้นนะ
สามแสนสามแสนกีบนี่บ่
แม่นสามแสนกีบมานี่แหละสามแสนซาวแต่แม่ก็บ่มีเงินเสียแล้วก็เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นเอามาส่งให้แล้วแล้วแม่บ่อันนั้นบ่มีเงินเสียเอาแล้วก็เลยเพิ่นก็บ่ได้ให้มีเงินเอาพู้นแหล้วเพิ่นจั่งเอาให้ใบตาดินนะ
อ๋อ อ๋อ จ้าจ้าอ๋อ จ้าจ้า อ๋อ อ๋อ จ้าจ้าจ้า
แบบว่า แม่ปันให้อันนี้น่ะดินอยู่นี่ดินเอง
ก็มันก็บ่มีไปหาจ่ายให้เพิ่นเด้มาก็พอได้แต่ซื้อข้าวกิน
โอ้ไปเชียร์ไปเชียร์อยู่ไส
เสียในบ้านนี่แหละเพิ่นเอามาส่งให้อยู่บ้าน
นำ นายบ้านบ่
แม่น
โอ้จ้าจ้าก็ให้หน้าตะกร้านี่มีอยู่ติ
มีก็แบบว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ปันให้ขาด
โอ
มีแต่ให้เฮ็ดให้กินซื่อๆนะแบบว่าเพิ่นยังยังบ่มีใบตาดินเพิ่นยังบ่ได้มอบให้เพิ่นให้เฮ็ดกินซื่อ
น่าก็เฮ็ด้ให้
จ้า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 อืม
ๆแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ปันให้เลยนะอันตัวนี้หั้นสุดขาดแล้วตัวนี้ดินอยู่นี่นะ
จ้าจ้าจ้า
แม่บ่มีเงินเสียใบตาดินซื่อๆอยู่ไปแนวนี้แหละ
จ้า
เพิ่นก็ครอบเพิ่นครัวเพิ่นเบิ่งเราบ่ได้นะช่วยเหลือเราบ่ได้
แม่นแม่นแม่นเราก็คือว่านี่เนาะเราก็หลายเนาะบ่ได้เนาะครอบครัวหลายเพิ่นก็
แม่น
บ่กุ้มคือกันเนาะ
แม่น
โอ้
ลูกหลายหลานหลายแล้วเพิ่นก็บ่กุ้มคือกันเพิ่นก็เพิ่นก็หลานหลายคือกันครอบครัวเพิ่นก็ได้
จ้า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 
หากินไปแม่ก็บัดนี้
จ้าจ้า
กับลูก
สู้ชีวิตไปเนี่ยเนาะ
แม่น
จ้าก็โอเคนะซะเนาะเดี๋ยวตอนนี้ลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะซะเนาะจังใดก็
จ้าจ้า
ขอให้ครอบครัวแม่เนาะจังใดก็สู้ๆหั้นแหละสู้ชีวิตบ่ได้ก็คือแหละ
แม่น สู้ไปแหล้วลูกเอ้ย
จ้าก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
จ้าลูกก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกัน
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าก็โอเคเนาะเจ้าสบายดีเด้อเจ้าสบายดี
สบายดีสบายดี
จ้าจ้าจ้าอืมเจ้าขอตัวกลับเด้อเสยเด้อ
ขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้าอ่าเจ้าสบายดีเจ้าสบายดีสบายดีเจ้าอ่ะสบายดีอ๋อเนาะพ่อพี่น้องเจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิกก็ได้ถามเรื่องราวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหนักพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องเนาะครอบครัวของเพิ่นก็เพราะว่าอาศัยกันอยู่หลายคนนะพี่น้องก็เว้าเรื่องเฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละเนาะเพิ่นก็เซเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อยู่กันหลายคนก็มีสองดังเนาะพ่อพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็ได้ก็มีลูกสาวเพิ่นกับลูกน้อยเนาะเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างพี่น้องก็ต้องได้แยกเนาะเพราะว่าอยู่นำกันบ่ได้พี่น้องหลายคนก็หนักๆสุดๆของเพิ่นก็คือสิเป็นเฮือนแล้วก็จะเป็นข้าวแน่แหละพี่น้องเพิ่นว่าก็สงสารเพิ่นแหน่เนาะบ่จิตก็ได้เอาเงินให้เพิ่นห้าสิบพันเนาะพี่น้องก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปถึงสิบ่หลายเนาะพี่น้องก็อยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเจ้าก็โอเคเลยพี่น้องก็ตอนนี้บ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องออกความคิดเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะว่าครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยก็คอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็โอเคเลยพี่น้องตอนนี้บ่จิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่จิตเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อสาธุท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี